Bonjour à tous, bienvenue à l'hôtel Kyriade dans l'Île-de-France. Donc สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดี วันนี้วันอาทิตย์นะคะไอดาสิพามาเปิดหูเปิดตา <laughs> เปิดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์อากาศดีดีพี่น้องไอดาก็เลยมีโอกาสควงแขนพระเอกกับหลานตามเคยพี่น้องตามเคย ออกมาชิมอาหารอยู่โรงแรมนะคะ โรงแรม Kyriade เพิ่นมีหลายสาขาอยู่ในนี่แหละ ใน Paris ในแถบชานเมือง Paris นี่แหละจ้ะพี่น้อง เป็นโรงแรมระดับ 3 ดาวเนาะจ้ะ ก็โอเคเด้ค่ะ บริการดีนะ บริการดีพี่น้อง และอาหารของเพิ่นนี่มีหยังแหน่ อาหารของเพิ่นนี่เฮาก็แบบว่าเป็น self service นะจ๊ะ มันเป็นอาหารเย็นแล้วล่ะ เพราะว่าบ่แม่นว่า gastronomie เนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบ คือเป็นสลัด เป็นกับแกล้มไปจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าหากว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีเวลาวันอาทิตย์เด้อจ้ะ ก็อยากควงแขนกันไปเที่ยว ไปนั่งคุยกัน ไปแบบมีตติ้งนะ แบบมีตติ้งนะ <laughs> แบบมีตติ้งอะ เฮาก็ไปสามารถไปนั่งอยู่โรงแรมได้จ้ะ มีอาหารคาวหวาน ให้เฮาได้กินแบบชิลๆ สบายๆ ระหว่างครอบครัวเพื่อนๆ อันนี้เป็นพวกน้ำดื่มเนาะจ้ะ Les boissons, il y a des boissons chaudes, café, thé, jus d'orange. Et ce côté-là แม่นเครปพี่น้อง Ce côté-là แม่นเครปเนาะจ้ะ เครปนี่สิมีแบบเค็ม แบบหวาน นี่ มีที่นั่ง Il y a plusieurs salles que vous pouvez choisir si vous êtes à deux, en famille. เราก็สามารถเลือกที่นั่งได้ว่ามากันกี่คนกี่คน ถ้าคุณชอบมุมแดง คุณก็มาตรงนี้จ้ะ มุมสีแดงนะคะ นี่ แล้วแต่เลยจ้า มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มากิน มื้อนี้สำหรับไอดานี่ ไอดานี่ถูกเชิญมาเด้อพี่น้องเด้อ ถูกเชิญมา แล้วสิมาซิมเพิ่นเอิ้นเพิ่นเฮ็ดบรันช์เนาะ แบบว่าเป็น เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงแรมเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมทุกๆ วันอาทิตย์ แบบเป็นคือรีสอร์ท แบบคือเป็นร้านอาหารแบบ self service อิหยังแบบนี้จ้ะ Vous avez plusieurs salles au choix มีมุมที่นั่งเป็นโต๊ะเหลืองแหน่ ฟ้าแหน่ แดงแหน่พี่น้อง แล้วแต่เลยจ้ะ สนุกเลือกนั่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายการอาหารกันเพิ่มอีกนิดนึงเนาะจ้ะ เดี๋ยวดาจะอธิบายให้ฟัง อาหารนี่นะ เพิ่นสิเตรียมไว้ให้เฮาแล้วล่ะ เฮาก็สามารถกินได้ตามใจ กินได้ตามใจชอบพี่น้อง กิน อยากหลายกินหลาย อยากน้อยกินน้อยจ้ะ อันนี้นี่แม่นบวบจ้ะ บวบนี่ข้างในจะเป็นปลากับอันชีส อันนี้ก็อร่อยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นกีชเนาะจ้ะ กีช แล้วนี่คือบรรดาขนมปังทั้งหลาย มันสิมีอันดาชิมมาแล้ว ตัวนี้นี่แซ่บ มีอันน่ะขนมปังใส่เม็ดถั่วแล้วเม็ดงานี่แซ่บพี่น้อง นี่ แล้วนี่คือที่อยู่เด้อพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องสนใจ เพื่อนๆ ที่อยู่ฝรั่งเศส แถบ Paris บ่แน่ใจว่าสาขาอื่นหั้นเพิ่นสิเฮ็ดบ่เนาะจ้ะ สอบถามได้ตามโรงแรมกิริยาตเลยจ้ะ น้ำดื่มแบบดีท็อกซ์ <laughs> เป็นน้ำมะนาวจ้ะพี่น้อง สำหรับไอดาล่ะต้องกราบขอบพระคุณทางโรงแรมเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่น เฮาได้ถูกเชิญมาว่าอันน่ะ เอ้ย ลองไปชิมให้เบิ่งแหน่ว่ามันเป็นแนวใด สำหรับดานี่ถือว่าถ้าหากว่ามื้อใดเฮาว่าง อยากมา นัดหมายเพื่อนๆ พี่ๆ หมู่คู่ที่แบบว่าบางที่เนาะจ้ะ เอาสำหรับวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นนี่อยู่บ้านอาจจะคับแคบไปบ่ หรือว่าอยู่อันห้อง เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นแบบอันหอนักเรียนบ่ บ่มีบ่อนนัดพบกับหมู่ ก็นัดพบกันมากินอันนั้นน่ะ ตามโรงแรมแบบนี้ได้จ้ะ นี่ อันนี้นี่แซ่บแซ่บพี่น้องนี่เนี่ย อันน่ะปลาแซลมอนใส่กับอะโวคาโดนี่ ดีสุดละบ่อนนี้เพิ่นบ่กำหนดเวลา เฮาสามารถอันอยู่กับเพื่อนๆ ได้ 3 ชั่วโมงเต็มพี่น้อง มันก็ถือว่าโอเคเด้ คุยกันนู่นนี่นั่นก็ม่วนได้ คุยไปกินไปเนาะ หั้นนะ เพราะว่าอันลางบ่อนหั้น ร้านอาหารหั้น โอเคอยู่ เฮาไปกินแนวเฮามักๆ แซ่บๆ แต่ว่านักเสิร์ฟเพิ่นว่าซะ นักเสิร์ฟเพิ่นนี่บางทีนี่ยังบ่ทันได้ซดน้ำซ้ำเด้พี่น้อง สายตาส่งมาแล้วเด้ ว่า เฮ้ย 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 อย่านั่งนานนะ มันมีคิว คนรอคิวอยู่ <laughs> เนี่ย เข้าใจเลยทันทีแม่นบ่พี่น้อง นั่นละ ประมาณนี้เลยจ้ะ อันนี้เฮาแบบว่าตามใจเฮาเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาสั่งเครปกันจ้ะพี่น้อง สำหรับหลานชายหั้นเพิ่นสิเอาแบบอันหวานเนาะจ้ะ หวานนี่เพิ่นก็สิใส่น้ำตาลมั่ง แยมมั่ง หรือว่านูเทลลาช็อกโกแลตนะจ๊ะ ละเค็มนี่ก็จะมีไข่ มีไข่ มีอันอะไรก็แล้วแต่เฮาอันเลือกส่วนผสมอันใส่เองพี่น้อง เฮามักหยังเฮาก็บอกให้เพิ่นใส่ให้ แล้วเพิ่นก็จัดให้ตามที่เฮาสั่งเลยจ้ะ อันนี้แม่นเฮ็ดอันน่ะสดๆ ร้อนๆ ให้เฮาเลย น้องสาวผู้นี้นี่เพิ่นเป็น directrice de l'hôtel เนาะ เพิ่นเป็นอันน่ะผู้จัดการอยู่โรงแรมตัวนี้จ้ะ แล้วอันนี้นี่พี่น้องเป็นของ อันนี้มินคล้ายๆ แถว คือจะแถบประเทศทางบ้านเฮาพู้นล่ะจ้ะ มันมีกลิ่นผงกะหรี่นำจ้ะ อันนี้เนาะ แล้วก็นี่ไงคะ นี่แหละจ้ะ เครปอันน่ะแบบไส้เค็มเนาะ เฮาก็สั่งอันไส้นี่เฮาใส่ตามใจเฮาเลยพี่น้องว่าเฮาอยากใส่หยังแหน่ ประมาณนี้ แต่ว่านี่คือที่อยู่อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไอดาคิดว่าอันบ่อนนี้เด้อ ผู้เฒ่าคือสิบ่มักเด้อพี่น้อง คิดว่าผู้เฒ่าไปนี่ว่าต้องว่าบ่แซ่บ <laughs> คิดว่าเด้อจ้ะ ทีนี้ก็มาถึงของหวานพี่น้อง ของหวานเฮาก็เลือกมีผลหมากรากไม้เยอะแยะคือดาไทยเบิ่งให้จ้ะ อันนี้ดาเลือกมานี่เนื่องจากว่าอันน่ะ อันมูสมะนาวอัน ดาว่ามันแซ่บ ดาเอามาสองอันแล้วชิมแล้วมันแซ่บพี่น้อง นี่ประมาณนี้จ้า นี่เป็นมูสมะนาวพี่น้อง ตัวนี้อร่อย ฮอดกาแฟแล้วก็เป็นอันว่าจะเลิกลาแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> ถ้าว่าเขาเสิร์ฟกาแฟแล้วแปลว่าเตรียมลุกแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้วยกาแฟฝรั่งเศสนี่ต้องถ้วยน้อยๆ ซดสองซดก็เบิดแล้วจ้ะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม Merci beaucoup, à bientôt, bisous.